สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีรับสู่ช่องไม่บอกจะแล้ว เอฟ ซี ครับ อี พี นี้นะ เราก็จะมาแหวก มาเปิดปมนะครับ ที่ใหม่ชาละวันนะครับ ได้โพสต์เมื่อคืนนี้ ผมยังคาใจครับ นะ ผมยังคาใจแล้วผมก็ เริ่มเอะใจในประเด็น ประเด็นประเด็นนี้สิครับ ก็คือ ประเด็นที่ ทนายโจทก์กับ อยกนะครับ ไม่ชอบนางดำ เอฟ ซี ครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เจียนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ผมมาเอะใจไอ้ทีครับนะ เอะใจตรงไหน เอฟ ซี ครับ เอะใจตรงที่ใหม่ชาละวันนะครับ ได้โพสต์เมื่อคืนนี้ว่า ดำอย่าอย่าอย่าเหิมเกิม เพราะว่า ทำนองว่า อัยการกับ อัยการกับทนายทนายโจทก์ในนิทานเรื่องนี้ไม่ชอบดำนะครับ ไม่ชอบดำ ซึ่งผมก็ดูแล้วว่าเขาน่าจะติดตามเรื่องนี้และเขาก็น่าจะรู้ที่ทำทุกวันนี้นะครับพี่ครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าทำเพื่อหน้าที่ นะครับ คืออาชีพหน้าที่แต่จริงๆนิสัยลึกๆแล้วเขาไม่ได้ชอบดำเลย ทำไมถึงไม่ชอบพี่ก็ดูพฤติกรรมเลยครับ เพราะว่าเขาก็ดูโซเชียลกันนะครับ อัยการอัยการเขาดูโซเชียลกันนะครับนะ อย่าคิดว่านะครับ อย่าคิดว่าฟังให้ดีท่อนนี้นะ อย่าคิดว่าตำรวจอัยการทนายโจทก์ร่วม เขาจะชอบนิสัยดำนะตำรวจด้วยนะครับ ทั้งเซตเลยนะ อย่าคิดว่าเขาจะชอบนะ เพราะอะไรสิครับ เพราะว่าเขาเห็นพฤติกรรมหมดแล้วแม้กระทั่งตำรวจ เห็นพฤติกรรมที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นคนที่ไม่ยอมคนนิสัยเป็นยังไง ส่วนเรื่องคดีอ่ะเขาต้องทำตามหน้าที่แต่ดึกๆแล้วเขาไม่เอาดำนะครับ ไม่เอาดำเลย เพราะอะไร เพราะนิสัยเป็นอย่างนี้ไง เห็นไหมครับ นิสัยเป็นอย่างนี้ไง เขาถึงไม่ค่อยโอเคกับดำ แล้วก็ไม่ค่อยชอบดำ แม้ทั้งตำรวจก็ไม่ชอบนะ เห็นไหมชาวบ้านโพสต์เนี่ย นะครับ ก็คืออย่าคิดว่าตำรวจอัยการโจทก์ร่วมเขาจะชอบนิสัยดำนะ บางคนเขาเอือมระอานะครับนะ เต็มทนแล้ว นะครับ บางคนนะครับ เขาเอือมระอาคำนี้นะครับพี่ครับนะ เขาทำคดีให้เพราะเป็นหน้าที่ถูกต้องครับ ทนายโจทก์ร่วมบางคนเขาทำงานให้เพราะ ดำจ้าง เขาไม่ทำคดีเพราะพิศวาสอะไรดำเลย นะครับ อย่าหลงตัวเอง คือเขาทำงานเพียงหน้าที่อ่ะ เขาคงรู้นิสัยอะไรว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง นะครับ เขารู้นิสัย แล้วผมยังงงนะว่ามีมีการดำเป็นคนสั่งให้บล็อก ให้ ให้อะไรอ่ะ ให้ทนายป่ะ หรือให้ใครนี่แหละบล็อก นะครับ หรือให้ใครนี่แหละบล็อกสิครับ บล็อกอ่าใหม่ชาละวันก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องให้บล็อกด้วยใช่ไหมครับ ก็ยังงงว่าทำไมต้องให้บล็อก อืม ใช่ปะ นางคงจะกลัวตอนนี้เอกสารสำคัญผมบอกเลยว่า ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยเนี่ยอยู่ที่มือใหม่ชาละวันแล้ว เขาจะเปิดตบหน้าไอ้ดำเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นแหละครับ เขาจะเปิดหน้าตบเขาจะเปิดหลักฐานตบหน้าไอ้ดำก็จะเมื่อไอ้ดำออกมาออกมาตอแหล ออกมาบิดนะครับเห็นไหมครับอย่างเครื่องคือบัวพร้าวเนี่ยที่มันเป็นประเด็นเนี่ยที่เป็นแรงจูงใจเนี่ย ถ้าใหม่ชาละวันไม่โพสต์เราไม่รู้นะนะเราไม่รู้กันเลยนะครับถ้าเราถ้าใหม่ชาละวันไม่โพสต์เราไม่รู้เลย คือการที่ใหม่ชาละวันเอามาโพสต์เนี่ยมันทำให้เรารู้ทำให้ เอฟ ซี ที่ติดตามคดีนี้หรือแม้กระทั่งพวกผมเองเนี่ย มันได้เห็นอะไรข้อพิรุธอะไรหลายๆอย่าง ถึงการเบิกความคำเบิกความแล้วก็ของพยานแต่ละคนมันทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างว่าที่มันเป็นสื่อในโซเชียลกับคำให้การคำเบิกความในชั้นศาลไคฟงในนิทานเรื่องนี้มันไม่เหมือนกันเลย นะครับการสัมภาษณ์ด้วยนะเรื่องของการสัมภาษณ์กับการให้การเนี่ย มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันทำให้เราเข้าใจได้ว่ามันมีการบิดเบือนของ การทำงานตรงนี้ โดยทำให้ เอ่อพระเอกเราเนี่ยโดนนะครับแล้วก็มันมีข้อพิรุธอะไรมากมายหลายอย่างไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่มี มีครับมีข้อพิรุธเยอะครับในการทำงานตรงนี้ก็ผมก็ได้นำเสนอนะครับอย่างคลิปของพี่นรินทร์เมื่อวานนี้ก็นำเสนอไปหลายคนก็คงจะเคยได้เห็นกัน ถึงการทำงานมันมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับกระดุมเม็ดแรกผิดติดผิดเนี่ยครับมันก็ผิดหมดเลย นะครับก็เหมือนกันครับเหมือนทีมงานทนายเก่าที่สู้เรื่อง สู้เรื่องน้องเดินตามหมาเนี่ยคือซึ่ง ขึ้นภูเขาเนี่ยสังคมก็มองว่ามันขึ้นไม่ได้ นะครับสังคมมองว่าขึ้นไม่ได้อย่าง แต่ทางทีมงานทนายเก่าสู้ว่าขึ้นได้ และมีทางขึ้นหลายหลายหลายทาง เพราะฉะนั้นในการต่อสู้ในครั้งนี้คือมันใครสู้ใครสู้แนวไหนใครสู้ผิดเนี่ย <coughs> วันนี้พวกเราก็ได้รู้กันหมด นะครับข้อมูลที่มันออกมาจากใหม่ชาละวันมันเป็นข้อมูลของจริงเพราะว่าอะไรครับมันมีตาโคงมีตาคุดเพราะฉะนั้นในสี่วันนี้เราก็ได้ ได้ตาสว่างกันนะครับตาสว่างแล้วผมเชื่อว่าทีมงานตำรวจอัยการหรือว่าทนายโจทก์เขาก็ไม่ได้พอใจ กับสิ่งที่ดำออกมานั่งพูดมาทำให้เสีย ทำให้เสียรูปคดีด้วยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมเชื่อว่าเขาอะนะครับ อยากจะทำให้มันเสร็จไป นะครับอยากทำให้มันเสร็จกันเสร็จไป <coughs> แล้วสิ่งที่ ใหม่ชาละวันเอามาโพสต์เนี่ยนะครับทุกๆทุกๆโพสต์เนี่ยมันเป็นการแนะนำ ส่วนทนายชุดใหม่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อว่าใหม่ชาละวันเนี่ย น่าจะคุยกับทนายโจทก์อันนี้ฟังที่ส่วนตัวนะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ เอาเป็นว่าสิ่งที่ใหม่ชาละวันทำเนี่ยโพสต์เนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เข้าข้างใคร ใคร คือเขาเป็นกลางอ่ะอันนี้พูดง่ายๆเลย แล้วยังมีการไป แนะนำให้ เอฟ ซี มันเข้าไปรายงานช่องของใหม่ชาละวันดูดิครับดู เห็นไหมครับนี่คืออาการของคนหลุดอย่างหนักเลย นะครับหลุดอย่างหนักเลย คือคือให้ต้องคือไม่พอใจเครียดจัดจนต้องให้คนไปรายงานช่องใหม่ชาละวันเนี่ยพวกคุณ เอฟ ซี เราเนี่ย พวกเราทุกคนต้องคิดเอานะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะอะไร เอฟ ซี รู้ไหมครับเพราะว่านางเนี่ยไม่พอใจ อย่างหนักเลยตอนนี้แต่ก็ว่าต้องเก็บทรง ไม่พอใจที่ใหม่จระเข้เอาเรื่องเครื่องบดมะพร้าวถึงคำให้การของนางเอามาเปิดตอกหน้านาง มันทำให้สังคมเห็นว่า ดำเนี่ยเป็นคนตอแหลเป็นคนโกหก นะครับดำเป็นคนโกหกแค่ไหนมันทำให้สังคมได้เห็นอะไรมากมาย นะครับวันนี้นะครับนางก็คือหลุดต้องประกาศในช่องนะครับนะ เราทำได้เพียงแค่ไปรายงานช่องใหม่ชาละวันดูดิครับดูเขาพูด ดูมันพูดครับทุกท่าน นะครับวันนี้นะครับหลุดเยอะครับวันนี้ผู้หญิงคนนี้หลุดเยอะมากๆแล้วก็ ไม่อยู่กับร่องรอยแล้วก็ เหมือนจะเสียทรง นะครับเหมือนจะเสียทรงแล้วก็ แล้วก็จะพูดยังไงอ่ะ กลัว กลัวความจริง เพราะคนโกหกมักจะกลัวความจริง นะครับดูครับดำทุกวันทุกวันดำเป็นไงดำกลัวความจริง นะครับเลยออกมาฟาดงวงฟาดงาออกมาเล่นจระเข้ออกมาเล่นใหม่ชาละวันเห็นไหมครับนี่คือกลัวความจริง คนเรามันรับความจริงไม่ได้มันก็มักจะเป็นแบบนั้น นะครับสิวท่านโอเคครับคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมตำรวจอัยการหรือทนายโจทก์ถึงไม่พอใจนางเพราะว่า เขาก็คงจะติดตามช่องใหม่ชาละวันนะครับแล้วก็คงจะเห็นอะไรมากมายเอาละครับพี่ครับนะผลจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมเราก็ให้กำลังใจต่อไป นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับลุงให้กับป้ากันครับเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ